ยิ่งใหญ่สุดอลังการกับงานประจำปี ขอเชิญเที่ยวงานประจำปีปิดทองนมัสการกราบขอพรหลวงพ่อกวยณวัดหนองกระทุ่มหมู่ที่1ตำบลอู่ตะเภาอำเภอมโนรมจังหวัดชัยนาท กำหนดงานในวันศุกร์ที่1และวันเสาร์ที่2มีนาคมพุทธศักราช 2567 ตรงกับวันแรม6ค่ำและวันแรม7ค่ำเดือน3มหรสพสมโภชดูฟรีชมฟรีตลอดงาน วันศุกร์ที่1และวันเสาร์ที่2มีนาคมงานในภาคกลางวันทั้ง2วันร่วมชมและร่วมเชียร์การแข่งขันฟุตบอลโอเพ่นชิงถ้วยเกียรติยศพร้อมเงินรางวัล และในภาคกลางวันของวันเสาร์ที่2มีนาคมชมการแข่งขันรถจักรยานยนต์วิบากโมโตครอสณสนามวัดหนองกระทุ่ม เปิดงานวันศุกร์ที่1มีนาคมเวลา 17 นาฬิกา
ปริตวานะเมตตา
พระสงฆ์สวดเจริญพระพุทธมนต์เย็นเปิดงานประจำปี ภายในงานทางวัดหนองกระทุ่มได้จัดให้มีลานบุญลานกุศลขอเชิญบูชาดอกไม้ธูปเทียนทองเพื่อนมัสการปิดทองกราบขอพรหลวงพ่อกวย งานในภาคกลางคืนทั้งสองคืน
เฮ้ย
ฮัชเชอ
มาแล้วมาแล้วมาแล้วจ้า
คืนวันศุกร์ที่1และคืนวันเสาร์ที่2มีนาคม
เกแสดงแล้วจ้าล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 า
ชมสุดยอดมาตรฐานลิเกไทยจากจังหวัดพิจิตรลิเกตลกโย่งชัยโย
ให้สุข เจริญมากลาย เขามีน้ำใจ ใสกระจ่าง เอามีสุขและไม่สร้างแก้มตาย
ตลอดงานทั้งสองคืนลุ้นสนุกกับตักไข่ผาช่อการกุศลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในจังหวัดชัยนาทลุ้นรับของรางวัลใหญ่ทั้งทองคำเครื่องใช้ไฟฟ้าและของรางวัลใหญ่อื่นๆอีกมากมายเปิดจองร้านค้าในวันที่ 23 กุมภาพันธ์ 2567 ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาเป็นต้นไปติดต่อได้ที่คุณแซมโทร 064-084-6775 สอบถามรายละเอียดติดต่อเป็นเจ้าภาพโรงทานติดต่อได้ที่คณะกรรมการวัดหนองกระทุ่ม อย่าลืมและอย่าพลาดเที่ยวสนุกได้กุศลหนทางสะดวกสบายบุญก็ได้ในวันศุกร์ที่1และวันเสาร์ที่2มีนาคมพุทธศักราช 2567 ขอเชิญเที่ยวงานประจำปีปิดทองนมัสการกราบขอพรหลวงพ่อกวยณวัดหนองกระทุ่มหมู่ที่1ตำบลอู่ตะเภาอำเภอมโนรมจังหวัดชัยนาท